สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาห้องเรียนรู้อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้จะพาเดินชมสมุนไพรที่เป็นสมุนไพรสดในงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติก็แล้วกัน เริ่มต้นที่ว่านหางจระเข้นะคะ ซึ่งทำไมต้องมาเริ่มต้นตรงนี้นะคะ เพราะว่า เราเห็นแล้วมันสะดุดตาสะดุดใจ ซึ่งเป็นว่านหางจระเข้ที่แบบว่าแบบมันแปลกๆนะคะ มันไม่เหมือนว่านหางจระเข้ที่เราเคยเจอ วันนี้จะมาเดินบูธของกรมวิชาการเกษตรนะคะ ถามเจ้าหน้าที่บอกเรานะคะว่าเป็นพันธุ์อะโลเวล่าฟีล็อกนะคะ ซึ่งก็อันนี้เขาบอกว่า 5 ปีแล้วนะนำเข้าเอามาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆนะคะ สวยงามสวยงามมาก สวยงามมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวจะพาให้ดูหลายๆมุมนะคะ ซึ่งจัดไว้ได้เห็นอย่างสวยงามนะคะ อะไรที่แปลกๆเนาะ ซึ่งสลัดไดสลัดไดหลายคนก็คงจะรู้จักอยู่หรอก ในมุมนี้น่าจะเป็นตระกูลที่แบบคล้ายๆสลัดไดนะคะ ถ้าหากถามว่าสลัดไดเป็นอย่างไรนี่ค่ะ ให้ดูต้นก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะของสลัดไดจะเป็นแบบนี้ ก็มีหนามนะคะ นี่มีไหมที่บ้านมีไหมปลูกได้นะเป็นยาระบาย เดี๋ยวเราค่อยไปดูวิธีใช้อันนี้นะสลัดได ก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะคะ ลองไปดูตัวอื่นบ้างนะคะ เดินสบายค่ะ เดินดูสมุนไพรในป่าเนี้ย เดินสบายมีแอร์เย็นฉ่ำนะคะ หญ้าแฝกหอมนะคะ หญ้าแฝกหอมนะคะ นี่เป็นกอเลย เคยเห็นกันไหม นี่ สวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นหญ้าแฝกหอมนะคะ ความหอมของเขาจะอยู่ที่รากนะคะ แล้วก็เมื่อตากแห้งก็ยิ่งหอม อันนี้แบบใบสดๆนะคะ ให้ได้เห็นกันเลยนะคะ อันไหนอีกที่แปลกๆอ้าว อันไหนอีก เดี๋ยวเดินหาดูนะคะ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ให้ได้เห็นกันนะคะ เอามาดูตรงนี้หน่อย เอาทายก่อนว่าอะไร เป็นเส้นๆขนๆนะคะ เป็นเส้นๆ เป็นฝอยๆ ฮะ ราก30จีนเหรอ แล้วมันต่างจากราก30ไทยยังไงอ่ะ ดูต้นมันก่อนนะคะ อันนี้เป็นราก30นะคะ ที่หลายคนก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะเป็นยังไง อันนี้เป็นพุ่มขนาดใหญ่เลยนะคะ ที่นำมาให้ได้ชมกันนะคะ นี่นะคะ เป็นไม้ต้นนะคะ ต้มน้ำดื่ม แก้ตกเลือด แล้วก็โรคที่แบบว่าเป็นคอพอกนะคะ เขาก็จะมีรสเย็นปรุงเป็นยา แก้พิษนะคะ พวกพิษต่างๆ มักจะใช้ร่วมกับพวกผลราชดัดเพื่อที่จะดับพิษไข้ จากพวกบิดเรื้อรังด้วยนะคะ ดูกันเลยก็จะเป็นกอมาแบบนี้นะคะ ราก30นะคะ จีนด้วยนะ เขาบอกว่าราก30จีนด้วยนะ เนียมหอม เผื่อหลายคนไม่รู้จักต้นเนียมหอม เดี๋ยวให้ดูต้นเนียมหอม หรือใบอ้ม นี่ตรงนี้นะคะ เนียมสวยงามมาก อันนี้เป็นเนียมหอมนะคะ หรือว่าอ้ม เวลาเอาไปใส่เสื้อผ้านะคะ ก็จะมีความหอมมาด้วย โอเค ดูต้นไม้อย่างอื่นที่ แปลกๆว่าเป็นอย่างไร เขาจะมีแจกอยู่แต่เราก็ บ้านเรามีเยอะแล้ว กระเบาหน่อยไหม นี่นี่นี่ต้นนี้กระเบา นะคะนี่กระเบา นี่ต้นกระเบานะคะ นี่ค่ะ ต้นกระเบานะคะ สวยงามมากทีเดียวค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ งามมากทีเดียว เดี๋ยวให้ดูต้นอีกต้นหนึ่งก็ชอบมาก เขาเขียนว่าคนทา เดี๋ยวต้องขออนุญาต ดูซะแล้วนะคะ อ๋อ เขาเอาเป็นไม้ ให้ดูไม่ได้เป็นต้น อันนี้เป็นคนทา นะคะ ที่ไว้ทำยา แล้วก็ไม้ในป่าเขาก็เอามาโชว์ให้เราเห็นด้วยไม้ น่าจะเป็นตระกูลเฟิร์นนะคะ เฟิร์นลูกไก่ อ๋อ เวลาเราเลี้ยงมาแล้วก็ตรงกอเขาก็จะเป็นขนเหมือนลูกไก่นะคะ อันนี้น่าจะยังไม่มีหัวเป็นลูกไก่ อันนี้เฟิร์นลูกไก่ ส่วนใหญ่ก็นิยมเป็นไม้ประดับนะคะ อีกสักครู่ก็จะมีการแจกต้นไม้แต่เราไม่เอาหรอกเพราะว่าบ้านเรามีเยอะแล้ว นะคะ ให้ได้เห็นบรรยากาศสวนในเมืองกรุง เอาเท้ายายม่อมหน่อยไหม อ่ะต้นเท้ายายม่อมค่ะนี่ ต้นเท้ายายม่อม เห็นไหมคะสวยงามมากทีเดียวสำหรับต้นอาจจะมองดู ลืมๆหน่อยนะ อันนี้เท้ายายม่อมค่ะให้ได้เห็นว่าหน้าตาเป็นแบบนี้นะ เวลาเข้าป่าก็จะได้รู้ว่าเป็นต้นอะไร นะคะ อ้าวต่อมาจะเป็นต้นบุกไข่ อยู่ไหนเอ่ยบุกไข่อยู่นี่อยู่นี่ นี่ค่ะ ต้นเหมือนบุกนะคะนี่ แต่ว่าเขาเรียกว่าบุกไข่ใบเล็กค่ะใบเล็ก นะคะ ก็สามารถได้ดูหน้าตาของเขาได้นะคะ เวลาเราไปเดินป่าเราก็จะได้รู้ส่วนสรรพคุณเดี๋ยวเราไปเปิดเองได้เลยและให้รู้จักหน้าตาต้นก่อนก็แล้วกันในวันนี้นะคะ ต้นอะไรอีกนี่เมื่อกี้กระแจ กระแจเป็นแบบนี้เด้อค่ะ กระแจก็เป็นยาดีของ แพทย์แผนไทยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเปิดดูนะคะลักษณะใบก็จะเป็นใบ อย่างนี้นะคะเรียกว่ากระแจ โอเคสวยงามมากทีเดียว กระแจะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้พามาเห็นนะคะ ต้นไม้ในสวนในเมืองกรุงในงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาตินะคะ อันนี้อะไรอ๋อ เพชรสังฆาตเผื่อใครไม่เคยเห็นเนาะเพชรสังฆาตก็อยู่ตรงนี้ นะคะก็จะเป็น อ้วนๆน่ารักเป็นหยักๆเป็นปล้องๆหน่อยในได้หลายคลิปเราก็นำเสนอแล้วนะคะวันนี้ก็ได้เห็นอีกแบบนี้ค่ะ อาจจะยังไม่สวยถ้าเขาลงดินมันก็จะใหญ่กว่านี้นะคะอันนี้เป็นเพชรสังฆาตถ้าดูหลายๆคลิปเปรียบเทียบกันก็จะมีความต่างอยู่ เฮ้ยมีการขุดตองแตกมาด้วยอ่ะ จริงด้วย ตองแตกนี่ อันนี้ตองแตกนะคะช่วยในเรื่องของขี้แตกระบายโอ้โหถึงขั้นใส่กระถางเลยบ้านเราเต็มป่าเลย อ้าว ดู ยาทาพระเส้นหรือว่ามะคำไก่ มะคำไก่ ที่บ้านมี อันนี้มะคำไก่นะคะต้นมะคำไก่ น่าจะต้นตัวนี้ที่บ้านเราได้จะอยู่39มะคำไก่นะคะ สวยงามมากต้นใหญ่ต้นใหญ่ หมดหรือยังต้นไม้ที่เราจะเรียนรู้ อันนี้อะไรเอ่ย เดี๋ยวให้ดู โอเค เราเริ่มต้นด้วยว่านหางแล้วก็จบกันด้วยว่านหางก็แล้วกันเนาะย่านางรู้กันอยู่เนาะ อันนี้ย่านางนะคะย่านาง อันนี้ย่านางแดง ทำแบบที่ใส่อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็หญ้าถอดปล้องก็จะเป็นปล้องๆแบบนี้ นี่ค่ะหญ้าถอดปล้อง นะคะปิดท้ายด้วยว่านหางพันยักษ์ก็แล้วกัน ก็เป็นจุดถ่ายรูปของหลายๆคนที่มาในงานนี้นะคะ ใหญ่มากนะคะ สวยงามใหญ่น่าจะเป็นพวกยางดำน่าจะเยอะนะ นิยมมาเป็นทำเป็นยางดำแล้วก็ระบายได้อย่างดีเลยนะคะ ในคลิปนี้ในช่วงบรรยากาศดีๆอย่างนี้ก็แนะนำ สมุนไพรให้ได้เห็นนะคะความหลากหลายของ การจัดสวนแห่งนี้แล้วก็ นำมาให้ชมกันอ้าวเอาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เมื่อกี้ดูย่านางแดงแล้วเนาะย่านางเขียวจะเป็นอย่างนี้นะ ย่านางเขียวก็ย่านางแกงเรานี่แหละ ให้เปรียบเทียบกันนิดนึง จะเป็นแบบนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ มันมาสองป้ายอ่ะ เอาไม่ชัวร์ไม่บอกดีกว่าเอาไปตรงนี้ดีกว่าค่ะเถาเอ็นอ่อนนะคะ นี่ ให้ดูเลยเถาเอ็นอ่อนนะคะ อันนี้เถาเอ็นอ่อนนะคะ นะคะเริ่มเสียงมาแล้วนะคะ <laughs> สวยงามมากทีเดียวนะคะป่าและก็สมุนไพร ที่ได้นำมาให้ชมวันนี้ ก็ลองดูนะคะว่ารอบบ้านของท่านมีอะไรบ้าง อาจจะจัดสวนให้น่าเดินน่าชมแบบนี้ก็ได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ นำคลิปสมุนไพรสดมาฝากกันนะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงลาก่อนและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยวจะไปบูธด้านโน้นนิดนึง